สวัสดีครับพี่น้องช่องบ่าวด่อนคนโก้ไปแล้วครับ มาล้อมปลาพี่น้องหางเขามาครับ อันนี้ก็เวลา สี่โมงแลงครับสี่โมงแลงครับ บ่าวด่อนมาบางบ่ายสามกว่าๆครับ พี่น้องบ่าวด่อนล้อมปันปลาตองไว้นี่ครับ ถืออยู่พี่น้อง ตัวบักใหญ่ใจได้นี่แหละพี่น้องเอายังบ่ได้อยู่ ว่าบ่าวด่อนเอาไม้แง่เบิ่งต่ำไม้บ่าวด่อน ต่ำมองคักขาดคุกคักคุกคักอยู่ แต่ว่าบ่าวด่อนมักมองไว้ครับ ถ้ามันตายข้ามองพี่น้อง ปลาหลายนี่ปลาตองครับนี่ตัวใหญ่ มันนี่มีเหอะพอดีพี่น้องนี่ บ่าวด่อนวนเขาวนเขามองสองสุดครับสอง ตั้ง เงาสองร้อยเมตรครับบ่าวด่อนมาวนเขาเป็นก้นก้นหอยครับ ป่าอยู่ในหมองก้นหอยสุดพอดีครับหมองวงสุดท้ายพอดีครับวงนิดหน่อยพี่น้อง อยู่ทั้งนานครับ นี่พี่น้องอยู่วงนี้ครับ นี่ครับนี่ครับ บ่าวด่อนปกหัวไว้แล้วครับ มันมันกันมันกันใจบ่พี่น้องคือมัน ใจขาด ใจขาดข้ามองแล้วครับนี่ บ่าวด่อนก็มักไว้อย่างนี้พี่น้อง จากชั่วโมงหนึ่งบ่าวด่อนจะไปเบิ่งครับ ทั้งตัวมันก็ดักดีที่พี่น้องบ่ยอมติ่งเลย แต่ว่าบ่าวด่อนเอาไม้แง่เบิ่งถือโตมันพี่น้อง ฟังเสียงมองขาดดังกวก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  แต่ว่ามองบ่าวด่อนหลายสั้นครับ แตกไปบ่ได้ครับ แต่ว่ามองก็ยังปกหัวอยู่พี่น้องนี่มองก็ยังปกหัวอยู่ครับ มันมันบ่ยอมขึ้นน้ำเลยพี่น้อง ปกติปลาตองมันกั้นใจบ่ได้โดนครับ มันต้องขึ้นมาขึ้นน้ำครับ ผ่านไปประมาณ สามสิบนาทีแล้วครับยังบ่เห็น ว่าสิขึ้นมาครับ เราลองไปรอบประมาณอีกสามสิบนาทีพี่น้อง รออีกประมาณสามสิบนาทีครับจะสิไป ไปฮื้อเบิ้งครับ ว่ามันสิติดขึ้นมานำบ่ ไปครับพี่น้องอีกจักหน่อยครับรอรุ่นครับ ไปพี่น้องไปดึงน้ำกันรอบเบิ้งพี่น้อง มันสิมีบ่ครับมันตายข้ามองบ่ หรือว่า บ่ยอมขึ้นมาครับไปเบิ้งน้ำกันพี่น้อง โอ้ตัวมันใหญ่เด้พี่น้อง แต่มันได้มันพอแห้ง ตามก็สามสี่โลแล้วพี่น้องตัวนี้ มันสิอยู่ให้บ่ โอ้ อยู่ใส่บ่สวนมองก็ได้ โอ้ อยู่อีหลีพี่น้องตัวนึง โอ้อยู่อยู่อยู่ โอ้ มาดอนมาบุแม่ตัวนี้พี่น้องอีกนี่อีกตัวนึงอยู่ ง่ายกว่านี้นะ ต่ำอยู่ทางนั้นครับ โอ้ตายอีหลีพี่น้อง พอโดนมันคือบ่ขึ้นน้ำซะนะโอ้ย หลุดมือออกก็ซื้อพี่น้องเด้อ ตายอีหลีคุณน่ะ หลุดปกโลกออกซื้อพี่น้อง หัวหัวบหลม หัวบหลมมองเก้าเส้นครับ โอ้สมันมันหลุดอยู่ในน้ำ โอ้เป็นยังเป็นยังเนาะบัดนี้ โอ้พี่น้องมีสองตัวเลยเนี่ยว่าดอนว่า ตัวนึงอยู่ว่างนี่ตัวนึงอยู่นี่ โอ้มันยังเนาะบัดนี้ ไหนวะ พอดอนมองเต็งหัวมันไว้ครับมันขึ้นอยู่นี่วงนี่ พอดอนเอามองมาหุ่มมันหนีเบิดเลย โอ้พี่ตัวนึงพี่น้องตัวนี้น้อยก็มี ตัวน้อยก็ตาย ตัวน้อยก็ตายพี่น้องตัวน้อยก็ตาย อืม ไปอยู่บ่ดอยมาคือบ่ขึ้นจักเทื่อ ตัวน้อยก็ตายพี่น้อง มองหลายๆหุ่มตรงนี้เบิด โอ้เฮ้อยืนนี่ ตัวนั้นตัวใหญ่พี่น้องตัวนั้นตัวใหญ่ก็สิอยู่บ่อยู่ เขาเสียงมองมันฉีกมองซั่น โอ้เฮ้ยอย่างน้อยเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่น้อง เจ็บปะ เดี๋ยวเฮ้ยเนี่ย ใส่บุหัวสนไปนอนก็ได้ โอ้ยุงกันยังไกล อยู่บ่มีทะเลกับทีมน้องนี่เบิดม่องอ่ะ โอ้เฮ้ย เย็บตัวบ่หือ เด็กโตบ่ โอ้ขอแล้วบัดนี้พี่น้องขอแล้วขอแล้ว โอ้ โอ้ หัวป่าขึ้นมาน้ำเลยใคร อืม โอ้ยยังนอกบัดนี้ โอ้ โอ้ ยังนอกบัดนี้ ยังวะ โอ้ไม่ โอ้ โอ้ตื่น โอ้เห็นมาหน่อยเนาะ หัวมันบหลมนะพี่น้อง โอ้ กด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 อีกแล้วพัน โอ้ ยังนอกบัดนี้ หลักจิบที่พี่น้องอยู่นี่ โอ้คุณ ยังวะ โอ้ พ่อปานมาอยู่นี่นี่เหอะ เฮ้อ พอเราก็ยานมันจมแล้วพี่น้อง แต่มันตายข้ามมองแล้วมันหลุดมองครับ แต่มันตายข้ามมองแล้วมันหลุดมองพี่น้องนี่มัน มันเศร้ามันว่าสิฟูบัดนี้ เสียดาย ตัวนึงว่าเห็นหรอกพี่น้อง นี่ตัวเดียวนี่แหละ ตัวเดียวแหละครับ กับตัวน้อย ตัวนั้นบ่าวตัววันใหญ่อยู่นะครับ ต่ำควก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 อย่างนี้มีสองตัวตัวนึงต่ำแล้วมีตัวนี้มาต่ำอีกครับ ตัวทั้งนี้มาต่ำอีกตัวนั้นต่ำก้อนมูแล้วว่าต่ำอยู่นี่อีก บ่าวดอนมองปกหัวมันไว้บ่าวดอนคิดว่ามันสิตายในน้ำพี่น้อง วัน มองติ่งมันครับเพิ่งงาไม้ก็หลาย งาไม้ก็หลายมัน มองมันหัวก็บ่หลมมอง อันนี้มันน่าสิหลุดหลุดแล้วตายตายในน้ำครับ แล้วมื้ออื่นมันน่าจะฟูพี่น้องโอ้เสียดาย หัวมันบ่หลมมอง แต่ตัวนี้ก็ มันยังหลุดออกซื่อพี่น้องดึงขึ้นมาเกือบมันหลุดอยู่ในน้ำ รอบนี้ได้ตัวเดียวพี่น้อง เอาถ้าเบิ่งคลิปต่อไปพี่น้องวันนี้บ่าวดอนก็ สิหาไปเรื่อยๆครับให้อีกจักวงนึงก็ค่ำพอดีครับเพราะว่าก็ ไปหาโมงแล้วครับ เอาคลิปนี้ไว้สักนี้แล้วพี่น้องเด้อฝากกดติดตามช่อง บ่าวดอนคนโก้ไว้นะครับเอาคลิปนี้ไว้ที่นี่แหละครับสวัสดีครับ